ยินดีต้อนรับทุกคนกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม กับ 2026 Isuzu Trooper 4x4 รถ SUV ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งในแบบดั้งเดิมของ Isuzu กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ นี่คือการกลับมาที่หลายคนรอคอย แอลมันพร้อมที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถออฟโรดระดับโลก Isuzu Trooper 4x4e รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของดีไซน์ที่ทรงพลังและบึกบึน แต่ถูกปรับให้ล้ำสมัยและดูหรูหรายิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์ใหม่พร้อมเส้น Daylight Running Light รูปทรงเฉียบคมช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ด้านหน้าถูกออกแบบให้แข็งแรงและมีมิติ เพื่อสะท้อนถึงความพร้อมลุยทุกเส้นทางในแบบของรถ SUV ที่แท้จริง ใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้ติดตั้งระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ e-Drive Hybrid ที่ให้กำลังรวมกว่า 400 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดที่ตอบสนองทันที การขับขี่บนเส้นทางวิบากหรือทางเรียบจึงมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ โหมดการขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ 4x4e ช่วยให้ระบบปรับแรงบิดตามพื้นผิวถนนอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือลาดชันรถจะสามารถส่งกำลังได้อย่างเสถียรและปลอดภัย ภายในห้องโดยสารของ Trooper รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันในสไตล์พรีเมียม ผสมผสานวัสดุหนังแท้กับโลหะขัดเงา จอแสดงผลดิจิทัลขนาด 15 นิ้วรองรับระบบ Isuzu Smart Connect ที่รวมทุกการควบคุมไว้ในที่เดียว ระบบเสียงจาก Bose Surround ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอารมณ์และคมชัด ในขณะที่ระบบเบาะนั่งแบบ Smart Comfort ปรับได้หลายระดับพร้อมระบบระบายอากาศสำหรับทุกที่นั่ง Isuzu Trooper 4x4e ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น Isuzu Vision 360 อัจฉริยะที่ให้ภาพรอบคันแบบเรียลไทม์รวมถึงระบบช่วยขับขี่เช่น Lane Assist Adaptive Cruise Control และระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยกล้อง AI ทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยสูงสุดในทุกเส้นทาง อีกจุดเด่นสำคัญคือแบตเตอรี่ลิเธียมรุ่นใหม่ที่สามารถวิ่งได้ใกล้กว่า 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วภายในเวลาเพียง 35 นาทีคุณจึงพร้อมออกเดินทางได้โดยไม่ต้องรอนาน ระบบเบรกพลังงานกลับคืน Regenerative Braking ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานในทุกการเบรก 2026 Isuzu Trooper 4x4e ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือการประกาศศักดาของ Isuzu ในการก้าวเข้าสู่ยุคแห่งพลังงานสะอาดและสมรรถนะอัจฉริยะ มันเหมาะกับผู้ที่รักการผจญภัย ผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัย และผู้ที่เชื่อในความแข็งแกร่งแบบเหนือระดับ เมื่อคุณเห็น Trooper รุ่นใหม่นี้คุณจะรู้ทันทีว่านี่คือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตอย่างสมบูรณ์แบบ รถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเพียงการเดินทาง แต่มันถูกสร้างมาเพื่อจุดประกายความฝันของนักเดินทางทุกคน นี่คือ 2026 Isuzu Trooper 4x4e รถออฟโรดไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนความหมายของคำว่า พร้อมลุย ไปตลอดกาล